I hope you I say you hey, Look at I'll draw it the สวัสดีคะ่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เกม d า r k o n h อีกเช่นเคยวันนี้เราจะมาปลุกแม่มังกรด้วยทุนอันน้อยนิดและต่ําเตี้ยเรียดินของเรานะทุกคนนะเออต่ําแค่ไหนเรามาดูกันว่าเราพกเข้ามาเท่าไหร่นะทุกคนนะเรามาดูกันเลยนะจะบอกว่าต่ําจริงต่ําสุดๆ เออยังไงเรามาดูกันนี่ไงทุน29่นะทุกคนเออจากที่เคยเล่นเบ็ดร้อยวันนี้เราจะมาเล่นเบ็ดสองนะทุกคนนะเออทุนเรามาแบบต่ำเตี้ยเรียดดินสุดๆแนตะ่บอกเลยทุนแค่29เท่านั้นนะเออไล่ปุยลูกไล่ปุยน,นะเออยัง น้องฟ้าได้เรียบร้อยนะทุกคนเออน้องฟ้าเสกวายมาแล้วนะเออยังไงไปต่อไมมได้ไปต่อนะทุกคนอืปลุกน้องแดงเรีเรยบร้อยนะปลุกน้องแดงเป็นที่เรียบร้อยนะเราจะไปถึงแม่มังกรหรือเปล่าลองมาลุ้นกันนะทุกคนนะโอ้โหแค่เริ่มเกมก็ปลุกแม่มังกรได้แล้วนะโอ้โหยังไง ยังไงแม่มังกรจะให้คุณเรามาต่อยอดเท่าไหร่เออเศกมาอีกลูกเศกมาอีกมะเออยังไงโอ้ยังไหลอยู่นะยังไหลอยู่รอบนี้น่าจะหมดแล้วนะทุกคนนะเออรอบนี้ไม่ได้ไปต่อนะหมดเรียบร้อยนะเออยังไงไดมาก้อนโตนะไดรางวัลก้อนโตมา50 แปนะทุกคนนะ5้าิบปดนะอ่ะเราก็เพิ่มเบ็ดสักหน่อยนะคอไหน,หน,หน,น,หนก็ทุนเพิ่มละเออไปกันต่อจะไปกันต่ออๆๆๆยังไงโอ้โหปลุกได้อยู่นะน้องกระทืบเรื่อเรากระทืบนนะตอนนี้เออไปต่อไหมได้ไปต่อไหมทุกคน ยังไงบ้าน a อต้องเข้าแล้วแหละโอ้โหเรียบร้อยรับเข้าบ้านเอเป็นที่เรียบร้อยนะเออโอ้ไปครึ่งหน้าเลยจ้ะห้าสิบเกินห้าสิบไปแล้วนะตอนนี้นะเอออย่าบอกนะว่าปลุกแม่มังกรได้เรียบร้อยน้องแดงยังไม่เป่าเลยนะแต่ว่าปลุกแม่มังกรได้แล้วนะทุกคนนะโอ้โหก็คือโอ้โหเสกน้องแดงมา ยังไงโอ้แม่มังกรจะขยมทุนให้เราอีกเท่าไหร่เรามารุ้นกันนะทุกคนนะโอ้โหอ,อืเป่ารอบนี้เป่าไม่แจกนะทุกคนนะส่งสัยปุกถี่เกินนะโอ้หเป่าไม่แจกนะแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเรามารุ้นต่อนะเออ ยังไงไดไปต่อเรียบร้อยสิบบวกนะสิบบวกนะเออไหลไปลูกไหลไปไหลไปนะ่ะไหลไปเออกระทืบเรียบร้อยกระทืบเรียบร้อยอไหลาย,ยาวๆนะทุกคนนะโอ้ไปวายมายังไงสิบห้าสิบไหม ถึงมโอ้พอดีเลยนะทุกคนจะบอกได้ว่ามันพอดีเลยนะโอ้แต่เสกมาเสกมายังไงโอ้ไม่ถึงเจสิบนะทุกคนแต่ก็ได้รางวัลก้อนโตมา1 1 5ิบ้านะเออไปต่อจะไปต่อเพิ่มเบ็ดสักหน่อยทุนไหนๆก็มีทุนลอะอะเสียงดวงสักหน่อยนะเสียงดวงสักหน่อยไหนไเราก็ ลงทุนเสี่ยงดวงกับทุน29บาทแหละนะเออยังไงตอนนี้โอ้โหยังไหลดีอยู่นะยังไหลดีอยู่ยังไหลดีไหลยาวอยู่นะอะยังไงยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่ให้น้องเสกวายมาแล้วทุกคนวายมาเรียบร้อยโอ,โ,โอ้โหอ้อห จะถึงจะถึงไหมถึงเรียบร้อยทุกคนถึง70เป็นที่เรียบร้อยนะถึง70เป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหเสกน้องเขียวมาอีกนะยังไงรอบนี้แม่มังกรจะกระทืบยังไงแม่มังกรจะกระทืบแตกไหมนะทุกคนนะเออยังไงเอ,อ ยังได้ต่ออยู่นะยังได้ต่ออยู่เออยังไงนะอยังให้ไหลต่อยาวๆนะทุกคนนะเออยังไหลต่อยาวๆอยู่นะยังได้อยู่นะรอบนี้จะได้ไปต่อไหมนะทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ก็หมดแล้วนะทุกคนเราก็ได้รางวัลแน่นอนว่าต้องเป็นรางวัลเมก้านะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเรา จะไปต่อหรือพอแค่นี้กันทุกคนเลือดนักสู้เราจะสู้กันต่อไหมเออเราไปต่อกันดีกว่าเออไหนๆก็เป็นเลือดนักสู้แล้วเราต้องไปต่อนะเออยังไงอืมกระทืบมังกรดินกระทืบแล้วเรียบร้อยยังไงไปต่อโอ้โหไหลต่อยาวๆนะทุกคนไหลปุยนะไหลปุยเออไหลไปต่อต่อยาวๆ ทำไมต้องเป็นต่อๆยาวๆเออสำหรับทุนน้อยนะสำหรับใครที่ทุนน้อยนะแนะนำเลยนะทุกคนใต้คอมมนต์เลยปักหมุดใต้คอมมิตน์ไว้เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยไงนี่มาเล่นให้ดูสำหรับคนทุนน้อยเลยนะคนทุนน้อยแนะนำทุนเข้ามาแค่เพียง29นะทุกคนนะนี่ก็คือแตกมา2 6 0 0นะทุกคนเออรับรองรับประกันว่าทุนน้อยเหมาะกับทุนน้อยแน่นอนจ้ะทุกคนจ้า ต่อยาวๆเลยนะทุกคนแม่มังกรก็คือกระตุ้บโหดกระตุ้บเอา mm hmm. ไม่ได้ไปโตถักปุ๊บแม่มังกรหยุดแจกเลยทุกคนจะได้รางวัลเมกามาอีก14งนอยี่นะทุกคนนะ mm hmm. เอออ่ะเรามาไปกันต่อเรามาไปกันต่อนะอ mm hmm. แม่มังกรก็คือแจกดีไม่ไหวเลย เรียบร้อยได้3 0เรียบร้อยนะทุกคนนะเออมังกรดิงจะเพบเรียบร้อยเออเรียบร้อยเข้าวายอีกเดี๋ยวก็เสกวายมาอีกอืม้มเสกวายไป1นึ่งกลุ่มนะเออถึง50าสิบไหมถึงห0าสิบหมยังนะยังไม่ถึงนะโอ้โหไม่ถึงนะทุกคนแม่มังกรไม่กระโดดนะจ้ารอบนี้ ก็ได้มาอยู่นะทุกคน822นะได้ก้อนโตมา822เออยังไงดีทุกคนเราจะพอหรือจะไปต่ออีกครั้งนี่คือหอีกหนึ่งคำถามของเรานะแต่ว่าน้องว่าทุนเรามาแค่29แต่แบบเล่นมาถึงตอนนี้ก็คือทุนทุนยิบเก้ากำไรมาก็ เกือบสี่พนะทุกคนโอ้โหน้องว่าวันนี้น้องพอแค่นี้ดีกว่าน้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะทุกคนนะเออก็คือแตกหนักแตกจริงรับประกันสําหรับคนทุนน้อยก็ตามไปที่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนนะโอ้โหทุนหลัก10แตกหลักพันแน่นอนยังไง น้องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ